ค่ะ อันนี้ห้าลูกเป็นยี่สิบเนาะมะนาวมะนาวเป็นยี่สิบอันมะเขือเทศจะไปกัดกินเล่นสิบบาท
จ้า
แล้วก็อันนี้สิบสาม
เป็นสามสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสามเนาะสี่สิบสามนะคุณยายค่ะ
สามสิบเป็นสี่สิบสาม แค่นั้นนะ เออ
คุณยายจะแถมไหม
ไว้แขนแถมให้ว่าเป็นหยังดอกมันมันต้นมันเออแขน
โอ้ ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ข้าวข้าวข้าวเหนียวใหม่เหรอสามสิบสองบาทเลยคะ
จ้าจ้าข้าวเหนียวใหม่จ้า
อ๋อค่ะเอาถุงหนึ่งค่ะ
จ้า
แล้วอันนี้อะไรยี่สิบเหรอคะ
อันละสิบโอ้มันเฮ็ดอันเท่าไหร่ล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามันมาเฮ็ดถุงละเท่า
ยี่สิบบาทได้เหรอยาย
มันก็ไปเฮ็ดเละยี่สิบอ่ะ
อ๋อเอาใบเตยยายใบเตยนะยายนะ
เอามันจะเฮ็ดยี่สิบ
ค่ะเพิ่นเฮ็ดยี่สิบบาท อ่ะ
เอา
อ่ายี่สิบกับสามสองเป็นห้าสิบสอง
มันได้บ่ล่ะ มันบ่ได้บ่ได้บ่ได้ขายสิบบาทบ่ได้
เออเออ ค่ะค่ะไม่ได้ไม่ได้ก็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 ต้องเอาให้ยายอ่ะยายอ่ะ
เออบ่ได้ อ่ะ
โอ้ยายยายขอโทษนะ
เออจ้ะมันมันบ่ได้
เออ เป็นทั้งหมดเป็นห้าสิบสองบาทเนาะยายเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายทอนให้เลยเนาะ
จ้ะ มันบ่ได้ บ่ว่าซื้อเจ็ด
จ้า
เจ็ดอันอันเจ็ดอันน้อยเฮ้ย
ยายอย่าขาดทุนนะห้ามขาดทุนนะจะมา
มันเขียนไว้มันเขียนไว้เขียนมาว่าไว้
เออ เออ เออยายจะมาขายแปดบาทนะยายขาดทุนนะ
อย่าเออแมนแมนแมนขอบใจได้หลาย
ไอ
โอ้ยขอบใจได้หลายอ่ะเออ
ไอไอตอนแรกให้สี่สิบบอกบอกยาย
เออ เออ บัดนี้เขียนซ้อนให้แปดบาทเนาะ
เออ อ่ะยายบอกเอาไปเลยยายบอกเอาไปเลยแปดบาทอ๋อ
โอ้ยมันเป็นเบิ่งเบิ่งหอดเลขโอ
อ๋อ้ยายขาดทุนแล้ว
ยโอ้ยโอ้ยขาดทุนยับเงินเดี๋ยวมันขาด
มันยี่สิบบาทสิมาขายแปดบาทยังสงสัยว่ายายก็ใจดีแท้
เอออย่าว่า
เออ อ๋อยาย
แม่